พยายามที่จะทำให้บ้านเหล็กเนี่ยคือไม่ได้เป็นเรื่องของการซื้อมาขายไประหว่างเราแต่เราจะทำยังไงให้มีตลาดเนี่ยวิ่งเข้าหาคำว่าบ้านเหล็กมากขึ้น
อืม อืม
ก็คือการอบรมผ่านทางช่าง
การพัฒนาบุคลากรทั้งหมดเนี่ยก่อนหน้านี้เราไปพูดถึงการพัฒนาบุคลากรภายในเรามีประสบการณ์ที่ดีละ
ครับ
เรามีทักษะที่ดีละเรามีการเรียนรู้ที่ดีละก็จะเอาเรื่องนี้เนี่ยที่เป็นประสบการณ์ที่ดีทั้งหมดเนี่ย
อืม
ไปพัฒนาบุคลากรภายนอกละคนที่อยู่ในเครือข่ายเราที่เป็นบ้านเหล็กเราก็ต้องพัฒนาบุคลากรเขาละสิ่งที่เราจะพัฒนาบุคลากรเขาให้สมกับคำว่าขายสินค้าที่มีคุณภาพบนมาตรฐานเนี่ยพนักงานน่ะของลูกค้าเราที่อยู่ในโครงการบ้านเหล็กเราจะเรียกเขาว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญของบ้านเหล็กเวลาเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญของบ้านเหล็กแล้วเนี่ย การขายที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะไปลดปัญหาให้กับลูกค้าได้ทั้งหมดเลยถ้าเราใช้ไม่ถูกต้องมันจะเกิดสองสิ่งสิ่งหนึ่งก็คือใช้เกินความจำเป็นสิ่งที่สองก็คือใช้ต่ำกว่า ที่ควรจะใช้
อีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของช่างม้าเหล็ก
ที่เป็นลูกค้าของบ้านเหล็กในการที่เราจะไปอบรมเขาถ้าสมมติว่าเขาเข้าใจแล้วลูกค้าต้องการซื้อสินค้าไปทำอะไรผู้เชี่ยวชาญก็จะกำหนดสเปคให้ได้แล้วเราก็ต้องไปพัฒนาการติดตั้งให้เขาติดตั้งในสิ่งที่ถูกต้องแล้วใช้งานได้จริงบนมาตรฐานบนคุณภาพมันก็จะเห็นว่าภาพของ ASSAVA Metal เนี่ยมันอยู่บนในเรื่องของความเป็นมาตรฐาน
ก็ขอให้ทุกๆท่านติดตามใน อี พี ถัดๆไป เรื่อยๆนะครับก็จะรีบๆออกมาให้ทุกคนได้อัปเดตกันนะครับขอบคุณนะครับ
ก็หวังว่าในสิ่งที่เราคุยกันจะมีสาระและมีประโยชน์นะครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้มาเรียนรู้ร่วมกันเป็นอีกช่องทางหนึ่งขอบคุณครับ